ก็สวัสดีครับ พี่ๆผู้ปกครองทุกคน ครั้งนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาทำความเข้าใจนะครับ แบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนอะไรมาก ผมเนี่ยได้ดูแลลูกพวกพี่มาก็ร่วมประมาณหกหรือเจ็ดเดือน ก็ต้องยอมรับนะครับว่าลูกหลานของพวกเราทุกคนนะฮะเป็นเป็นคนดีโดยพื้นฐานนะครับ สิ่งที่ผมในฐานะครูจะทำก็คือการฝึกฝนพวกเขา ผมพยายามที่จะฝึกพวกเขาให้เป็นคนฉลาดนะครับ แต่ความหมายคำว่าฉลาดนั้นเนี่ยผมก็ไม่อยากให้เข้าใจไปในมุมเดียวว่าเป็นเรื่องของการเรียน แต่ความฉลาดนั้นเนี่ยผมก็ฝึกเขาในหลายๆมิตินะฮะ ก่อนอื่นผมขอเฉลยแล้วกันนะครับ ขอเฉลยพวกพี่ทุกคนแล้วกัน ว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ทุกวันนี้ ตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้มีความปรารถนาอะไรไปมากมายในชีวิตนะฮะ ผมแค่ได้มีชีวิตดำรงชีวิต แล้วก็ได้ทำความเข้าใจชีวิต ใช้ชีวิตแบบรู้หน้าที่ตัวเอง รู้ว่าความสำเร็จเกิดจากความขยัน ความซื่อสัตย์ การที่เราต้องใฝ่รู้ พัฒนาความรู้ตัวเอง การทุ่มเท แล้วไม่ละเมิดสิทธิ์คนอื่นนะครับ ผมก็ใช้ชีวิตแค่นั้น ผมไม่ได้ฝันเรื่องบ้าน รถ หรือลูกหลานของตัวเอง ผมอาจจะแปลกที่ไม่ได้มีสิ่งนั้นเป็นความปรารถนา แต่ผมก็อยากให้พวกพี่จนถึงวันนี้แล้วก็เจ็ดเดือนแล้วนะครับ ผมก็อยากให้พวกพี่ลองรับรู้เจตนารมณ์ของคนที่พี่เอาลูกหลานมาฝากเอาไว้ว่าผมมีเจตนารมณ์อะไรในการทำหน้าที่ เจตนาของผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมแค่มองว่าโลกนี้เนี่ยมันก็น่าอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็จะมีบรรยากาศประเภทว่าคนเนี่ยยังเอาเปรียบกัน ยังละเมิดสิทธิ์กัน ยังเห็นแก่ตัว ยังมีความทุกข์ ผมแค่เริ่มจากจุดเล็กๆตรงนี้ ในการพยายามจะสอนลูกหลานของพวกพี่ ให้เป็นคนที่เรียนรู้พัฒนาศักยภาพตัวเอง มีความขยัน หมั่นเพียร มีวินัย ผมค่อนข้างเชื่อครับว่าคนที่ใฝ่รู้ขยันหมั่นเพียรมีวินัยเนี่ยนะครับ เขาจะเป็นคนที่ทุ่มเทในการงาน และมักจะไม่เอาเปรียบคนอื่น เพราะเมื่อเขาขยันใฝ่รู้ และมีวินัยเนี่ย เขาก็จะรู้ว่าไม่ว่าเขาจะทำงานอะไรก็ตามแต่ก็จะประสบแต่ความสำเร็จ มันจึงไม่มีเหตุผลที่เขาต้องเอาเปรียบใคร เพราะคนเอาเปรียบคนเนี่ย ส่วนมากก็คือคนที่ ไม่ค่อยขยัน ไม่ค่อยมีวินัย ไม่ค่อยใฝ่รู้ พอมีโอกาส ก็จะฉวยโอกาส ในการที่จะสร้างความสำเร็จ ในวิธีที่ละเมิดสิทธิคนอื่น นั่นแหละฮะ ผมเลยพยายามที่จะผลักดันลูกพวกพี่เนี่ย ให้เป็นคนใฝ่รู้ ขยันมีวินัย เพราะว่าถ้าเขามีคุณธรรมหรือคุณสมบัติพื้นฐานต่อไปนี้แล้วเนี่ย อย่างน้อยเราก็เชื่อได้ว่าเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ย เขาจะไม่เอาเปรียบคนอื่น แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง แล้วเกิดเขามีความ ใฝ่รู้ขยันมีวินัยเนี่ย ความสำเร็จในชีวิตของพวกเขาเนี่ย ก็จะเกิดจากตัวพวกเขาเอง เขาจะสามารถพึ่งพา ตัวเองได้ และการพึ่งพาตัวเองได้ แปลว่าต่อไปเมื่อเขาโตขึ้น ลูกพวกพี่ก็ไม่ต้องไปรับใช้ อะไรที่มัน รู้ว่าผิดแต่ต้องทำ ดังนั้นก็ นี่คือเจตนาผม เนาะ หวังว่าพวกพี่พอจะเข้าใจนะครับ หวังว่านะครับ หวังว่า แล้วร่วมกับผมร่วมมือกัน ในการที่จะ สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่จากจุดเล็กๆ เริ่มจากลูกหลานของพวกเรานะครับ